สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสกูสุคนเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวลาวสวรรค์เนาะพี่น้องเมื่อนี้เฮาก็สิมาเจาะลึกเนาะ ชีวิตชาวลาวหรือว่าชาวพอนนั่นแหละเนาะ ว่าครั้งแรกเพิ่นพบหักบ่จรอยู่ไสแล้วก็ครั้งแรกเพิ่นเข้าไปเฮ็ดงานอยู่เมืองไทย เพิ่นนั่งรถยังไปแล้วเพิ่นเฮ็ดงานอยู่ไสเนาะพี่น้องแล้วเพิ่นประทับยังประทับใจยังเนาะที่ หลังอันช่วงเพิ่นเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพหรือว่าเฮ็ดงานอยู่เมืองไทยเพิ่นประทับใจหยังแล้วก็เพิ่นเคยไปเที่ยวไสแหน่เนาะมื้อนี้เฮาสิมา เจาะลึกทุกประเด็น <laughs> หรือว่าสิมาถามเพิ่นเนาะเดี๋ยว เดี๋ยวจะพาไปถามเพิ่นแล้วก็ฟังคำตอบนำกันเลยเนาะพี่น้อง ว่าเพิ่นเฮ็ดงานครั้งแรกอยู่ไสหรือว่าเพิ่นข้ามไปครั้งแรกเพิ่นนั่งรถหยังไปแล้วก็เพิ่นประทับใจหยัง ช่วงเพิ่นเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพหรือว่าเฮ็ดงานอยู่เมืองไทยเพิ่นเคยไปเที่ยวไสแหน่เนาะแล้วก็เพิ่นพบหักอยู่ไสเนาะพี่น้อง ไปะมาเว่าลายยายห่างพี่น้อง ไปติดตามหับชมหับฟังนำกันเนาะ ตอนนี้เราก็มาพบกับน้องพรแล้วเนาะ
สบายดีพี่น้อง
<laughs> เดี๋ยวเราสิมาถามเพิ่น <laughs> หัวกันเด้อพี่น้อง
ตามยัง
พี่น้องครั้งแรกเขาสิถามเพิ่นว่าครั้งแรก ก่อนที่เขาไปเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทยนั่งรถยังไป
ครั้งแรกเลยเนาะพี่น้องก็ไปกับสะเพนี่แหละเขาจำได้อยู่ว่าไปลังสงกรานต์ ลังสงกรานต์แต่ว่าบ่ฮู้ว่าสองพันสิบสองหรือสองพันสิบสามแหละพี่น้อง
แม่นบ่
นั่งรถเมาไปครั้งแรกเลยเด้อ
ม่วนบ่
ไปแบบ โอ๊ยอย่าว่าเรื่องแล้วนั่งรถเมานี่ไปแบบผิดกฎหมายตะกี้พี่น้องจักอายุเท่าไหร่ประมาณอายุสิบ
ยัง ยังน้อยอยู่มั้งเนาะ
สิบห้านี่แหละพี่น้องเอ้ยข้อยก็ออก
ทรหดหดหูได้
ออกโรงเรียนเลย นั่งรถเมาไปครั้งแรกนี่ลำบากอีหลีพี่น้องเอ้ย ข้ามเฮือกะข้ามเฮือน้อยเนาะ ก็ต้องไปแบบรบๆซ่อนๆ
แต่ก่อนเนาะ
แต่ก่อนเนาะมันแบบ จะเป็นหยังจังบ่เฮ็ดบัตรช่วงนั้นก็บ่เข้าใจคือกันนะพี่น้อง
บ่มีเงิน
บ่มีเงินเฮ็ดพาสปอร์ตเนาะ
แล้วก็
ไป โอ้ยเขาอัดกัน
หลายอย่างเนาะ
ลำบากคักพี่น้องเอ้ยแบบว่า
อืม แล้วก็หลังจากที่ไปฮอดให้งานอยู่ไสครั้งแรกเนาะ
ครั้งแรกเลยเนาะไปเฮ็ดงานบ้านงานบ้านนำมันลูกสาวโซ่เฒ่าแก่ของเอื้อยแหละพี่น้อง
แต่เพิ่นก็ดีดีนะเพิ่นก็ดีแต่ว่า
เพิ่นก็ใจดีแต่ว่า
บ้านเพิ่น
เป็นบ้านเดี่ยวบ้านใหญ่เนาะ
บ้านเดียวบ้านใหญ่ทำนองว่าเป็นได้คืออยู่บ่ได้ค่ะ
แบบว่า ก็สิอยู่บ่ได้หนึ่งไปใหม่แม่นบ่ขึ้นฮอดบ้านแล้วก็แบบ มันบ่เห็นอีหยังมันอยู่แต่ในบ้านมีแต่กำแพงอ้อมไว้เพิ่นบ่เงียบเหงาแล้วก็
เงียบเหงาไหม
เอื้อยก็บ่เห็นแล้วก็คนบ้านเฮาก็บ่มีหั้นนะก็เลยแบบเหงาแต่ละมื้อแบบขึ้นฮอดบ้านหั้นนะแบบทนบ่ไหวย้อนขึ้นฮอดบ้านถามว่างานก็หนักบ่งานก็บ่ได้หนักปานใดเนาะพอไปพอมา
แต่เราก็ดีดี
แต่ว่าเราใจดีอีหลีทั้งผัวทั้งเมียยอมรับเลยพี่น้องประทับใจหลายเนาะทั้งผัวเราแล้วก็เรานี่ใจดีคัก ลูกน้องนี่เราไปหันไปนี่ซื้อของมาให้กินใส่เต็มตู้ไว้ให้เต็มอยู่เนาะ
คัน
ซื้อให้นำ
คันแม่นมีหมู่หลายค่ะโอ้สบายเด้อค่ะ
ม่วนและคำแม่นมีหมู่ได้นะหั่นค่ะ
อ่า อ่า
อันนี้มันผัดคือว่าเนาะเฮา
อยู่ได้จักเดือนบ่เนี่ย
อยู่ได้เดือนเดียว
ได้เดือนเดียว
ได้เงินแล้วก็ออก ได้เงินแล้วก็บอกแล้วว่าเคยสิออกเด้อแล้วก็มาส่งพี่น้อง
ว่า มาส่งบังข่อยได้เนาะพี่น้องเพราะว่า
มาส่งหาเอื้อยนี่
เราอ่อนเป็น ลูกสาวของอันแม่ใหญ่ซ้อหรือว่าของเจ้ข่อยเนาะแต่เราก็มีผลงานหลายคนอยู่ดอกแต่เราก็อยากได้คนงานคนลาวแน่เนาะก็
แม่น แม่น เรามาส่ง ตอนนานเราให้ เงินเดือนห้าพันก็ถือว่าแพงแล้วก็ให้
โอ้แพงได้ตอนน่ะ
ถือว่าแพงเติบตอนน่ะเนาะแปดเก้าปีแปดเก้าปีที่แล้วนะถือว่าแพงเติบอยู่
อืม แล้ววันนี้หลังจากที่ออกไปงานใช้วันนี้โอ้สะพอนนี่โชคโชนอันแบบว่า <laughs> เรื่องเหตุการณ์เหตุงานนี่พี่น้องเออข่อยข่อยจะปวดหัวเลยค่ะเฮ็ดหัน
จะปวดหัวเอ้ยพี่ได้จำอ้าไปอยู่ไสก็บ่ได้อยู่ไสก็บ่ได้เพิ่นเมื่อยหางานเห็นนะพี่น้อง
ข่อยเบื่อหาเนาะขนาดข่อยเองยังไม่เคยเปลี่ยน
ที่สองนี่ ที่สองนี่น่าสิอยู่เยาวราชก่อนจังจังอยู่อันราชวิธีก่อนหรือว่าอยู่เยาวราชเยาวราชมั้งเนาะ
เออเป็นเยาวราช
น่าสิเยาวราชแหละพี่น้องที่สองเยาวราช เยาวราชกับงานร้านอาหาร
โอ้ทั้งหมดนี่จักบ่อนเนาะทั้งหมดนี่
โจ หนึ่งสองสาม สี่
<laughs> นับนิ้วมือ
ห้าหกพูดเลยพี่น้องเอ้ย
อืมหาหกบ่อนกว่าบ่
เจ้ารู้ว่าเจ็ดผู้จักเจ็ดผู้จัก
ถ้าที่จำได้รู้สึกว่า เยาวราช สองครั้งสองบ่อนเนาะร้านอาหารจีนเพิ่นเว้าภาษาบ่เป็นบัดนี้เนาะ
เออแม่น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  ร้านอาหารจีนถ้าบัดว่าบ่เป็นไปอยู่มือเดียวออกนั่น
เว้าภาษาบ่เป็น พวก โฮสลงสลามน้ำแดงประมาณน่ะพวกอัน
แม่นแม่น
ลังนกลังนกว่าบ่เป็นติเว้าภาษาเนาะ
แม่น เลยออก มีแต่มีแต่แขกคนจีนพี่น้อง
อืม เยาวราช
ถ้าร้านอาหารอีกร้านหนึ่งผัดอยู่ได้เดือนหนึงเยาวราชฮะ
มีเดือนหนึ่งแล้วก็มื้อหนึ่ง <laughs> แล้วก็ไปอยู่ไสอีกบัดนี้
อันน่ะ แม่น เดือนหนึ่งกับมือหนึ่ง แล้วออกจากหันไปอยู่ราชวิถี
อืมได้วิธี
ราชวิถีน่ะอยู่ได้ปีปลายปีปลาย
ถือว่าถือว่าอยู่หันลายที่สุดเนาะ
ถือว่าอยู่ได้เฮิงเติบ
อืม
แต่เฒ่าแก่เพิ่นก็ใจดีอยู่พี่น้องเฒ่าแก่เพิ่นก็เวลาข่อยกลับบ้านมาสิซื้อผ้าถุงให้แม่ข่อยนะ
อืม ผ้าถุงส่ง
ผ้าถุงโลหนึ่งแล้วก็ส่งแล้วก็เสื้อให้ข่อยนำเสื้อยืดเสื้อหยังหั้นนะ เพิ่นก็ว่าตะกี้เฮาก็บ่ฮู้จักแต่งโตเนาะเพิ่นก็ว่า อ่ะซื้อเสื้อผ้ามาให้เพิ่นก็ว่าแต่งโตแน่เพิ่นน่ะเฮ็ดใส่ชุดแต่เก่าๆเพิ่นก็เลยใส่แต่เดิมๆน่าเบื่อว่าได้ <laughs> เฒ่าแก่เพิ่นก็ได้พี่น้อง
เฮ็ดแต่งเก่าไหม
แม่นเฮ็ดแต่ใส่ชุดเก่าเฮาผัดตอนนั้นยังบ่รู้จัก
บ่จักแต่งแล้วก็
บ่จักแต่งบ่จักซื้อของเนาะ
บ่ค่อยสนใจหยังเลย
อยู่หันได้ปีกว่าวันนี้พี่น้องหลังจากที่ว่าอยู่งานบ้านแล้วก็อยู่เยาวราชได้เดือนหนึ่งงานบ้านได้เดือนหนึ่งเนาะ อยู่ราชวิถีได้ปีกว่าแล้วก็มาบ้าน มาบ้านก็มากับเอื้อยแหละพี่น้อง มาแล้วก็มาเฮ็ดบัตรพี่น้องวันนี้
เฮานั่งรถยังมาเนาะ
โอ้ยตอนน่ะไปอันนั้น
อ๋อเซ็นทูตมาเนาะ
ไปอันเฮ็ดใบเรื่องสถานทูตนั่งรถทัวร์มาพี่น้อง
อืมแล้วก็มาเฮ็ดบัตรเลยไหม
แล้วก็มาเฮ็ดบัตรวันนี้
กลับไปวันนี้จักไปเฮ็ดอยู่ไสอีกบัดนี้เฮ้ย
กลับไปคือว่าอยู่ฮอดเดือนบ่บ่อนเก่าแล้วก็จังออกค่ะบ่
จักแล้วจื้อบ่ได้กัน
กลับไปแล้วก็บ่เฮิงพี่น้องบ่เฮิงแล้วก็ออกอีกออกแล้วจักไปเฮ็ดได้ไสก่อนบัดนี้
หรือว่า
จักไปเฮ็ดอยู่ไสก่อนลืมละ
ไปเฮ็ดอยู่ นั่นน่ะบ่หยัง
ใส่
จะนัก การการอย่างนี้แหละ
เอียงว่ากัน
งานบ้านค่ะบ่ หรือว่าไปเฮ็ดแบบลาดยาโอ้เอาละก็ได้
เฮ็ดอยู่ลาดย่าก่อนบ่หรือพัฒนาการก่อนก็บ่แน่ใจ
เพิ่นไปเฮ็ดงานบ้านเฮ็ดร้านอาหารส่วนใหญ่เพิ่นสิอยู่ร้านอาหารเนาะ
เออ ร้านอาหารหลายกว่างานบ้านหาแป๊บเดียวแป๊บเดียว
อืม อืม ร้านอาหาร
ร้านอาหาร จักเฮ็ดอยู่ไสก่อนน่ะอันนอกนั้นจำได้แต่สามอันนั่นพี่น้องแล้วก็ที่เหลือก็แบบบ่ฮู้อันใดก่อนอันใดอันใดหลังเนาะ
ก็จนจนแบบเพิ่นผ่านงานรายงานหั้นนะว่าไงข่อยข่อยน่ะไปข่อยเคยผ่านงานแต่
จนสุด อ่า
คันเว้าบ่อนเคยอยู่อะไรค่ะที่เฮ็ดงานนะ ก็เคยอยู่อยู่ช่องที่อะไรหรอแต่ว่าคันไปเอ็นผ่านผ่านมือหนึ่งไปเชิบเชิบเบิกแล้วก็กลับมาหามีอยู่ช่องบ่อน <laughs> ก็
เซิร์ฟๆมาลบมาบนเก่าบ่
อืม เชิบเชิบลงมาหมองเก่า <laughs> ไปเชิบเชิบเวลาหาหน้านี่แหละกับหมองเขาเคยอยู่เนาะแต่เพิ่นก็ไปหลายบ่อนแต่เพิ่นก็เฮียนรู้หลายอย่างเนาะ
คือว่าแหละ แม่นอยู่
อืมแบบ
อยู่ฝั่งธนก็เคยช่องร้านเนาะอยู่ฝั่งธนเนาะ
อืม
อันร้านอาหารเจริญไทยสุกี้ แล้วก็สักร้านยังอันหมูปิ้งเหรอหมูปิ้งอยู่ไสก็เขาไปเสียบหมูปิ้ง
หมูปิ้งอยู่ประชาอุทิศอยู่พระประแดงนี่แหละเนาะ
อยู่พระประแดงอยู่ไกลบ่ไกลพี่น้องเอ้ย
อ่ะร้านหมูปิ้งอันนั้นนะ
แล้วก็อยู่ได้เช้ากว่ามื้อ
ไปอยู่เมืองไทยประทับใจอย่าง
ประทับใจยังบ่
อ่าประทับใจอย่างแบบว่าที่เห็นและตื่นตาตื่นใจหั้นนะ
ความเจริญความสะดวกสบายแบบไปเที่ยวห้างเที่ยวยังค่อยมักเนาะพี่น้องเนาะ
อืม แต่ว่ามันเพราะว่าเฮาบ่
สะดวกสบายไปซอปไปซื้อของ
บ่เคยเข้าไหม
แม่น
เฮาบ่เคยเข้าส่วนใหญ่เฮาจะอยู่แต่บ้านนอกเนาะคันในเมืองอยู่บ้านเฮาก็มีอยู่
แม่น เออ มีอยู่หั่นแต่ว่า
แต่เฮาบ่ได้เคยไป
บ่ได้เคยไปพี่น้องเอ้ย
ประมาณนี้เนาะ อ่ะ
เอาค่ะอันตะกี้เรียนหนังสือออกมาก็บ่ได้เคยเข้าเมืองจนได้ไปกรุงเทพจังสิไทย
ตลาดก็ยังบ่ค่อยได้ไป
เข้าเมือง เอาง่ายๆแถวเซโนหลักสามนี้บ่ค่อยได้ไปตะกี้รถก็บ่มีบ่แม่นหยังดอกพี่น้อง
ว่า อ่ะ เวลาไปเห็นเลยตื่นตาตื่นใจประทับใจไหม
แม่น ประทับใจแฮงมันสะดวกสบายเนาะ แล้วก็บ่ว่าเป็น
ในกรุงเทพเนาะ
แม่นสะดวกสบาย ความเจริญหั้นนะความเจริญแบบไปเห็นแล้วก็มักห้าง เซเว่นเซเว่นก็มักเวลาเข้าไปได้ <laughs> เวลาเข้าไปแล้วคักอะไรหั้นนะ ครั้งแรกอันนี้ไปไปเซเว่นครั้งแรกเนาะไปเห็นงานตอนนั้นว่าออกจากอันงานบ้านแล้วไปไปอยู่เยาวราชฮะเด้
ถอดอันภายนอกถอดเกิบเขา <laughs> ถอดเกิบเขาเซเว่น
บ่ถึงขนาดนั้นแต่ว่าไปเซเว่นครั้งแรกอะ เบิ่งผู้เขาไปเขาเฮ็ดจังได
กูอยากชนประตูได้ไหม
นะเขา เขาจ่ายเงินจังไดเขาก็ย่างก่อนก็เบิ่ง เบิ่งว่าเออเบิ่งก็เจ้าก็จับเอาจับเอาแล้วเขาก็ไปจ่ายเงินหั่นเออก็เบิ่งเขาแลยันยันเฮาบ่เป็นยันอายเขาเด้
เพราะว่า อืม ข้างนอกเขาเขาอยู่บ้านนอกเขาอยู่บ้านนอกแถวนี้เขาบ่เคยไปในเมืองบ่เคยตลาดก็ดำดีสิได้ไปตลาดใกล้ๆนี่ก็บ่เคยได้ไปเนาะ
แม่น แม่น โอ้ย ตลาดสดนี่ก็ยังบ่ค่อยได้ไปนับภาษายังสิไปห้างพี่น้องตะกี้หั้นเนาะ
อืม ไปเห็นแล้วมันตื่นตาตื่นใจเด้
ไปเห็นมาตื่นตาตื่นใจ ก็คิดว่าเออมันเป็นแนวนี้เนาะกรุงเทพอะแบบเราเคยเห็นแต่ว่าสิเราบ่ฮู้อะเนาะ
เว้ย ว่าพื้นเขาวันนี้มาดครั้งแรกมันสิเปิดให้บ่หรือสิเห็นอะไร
บ่ฮู้ว่าเราต้องเปิดเองหรือมันสิเลื่อนเปิดหั้นนะพี่น้องตะกี้เนาะ
เออ เออ คันอยากว่าหมู่เปิดเขาสิบ่ชนบ่คิดในใจหั้นนะป้อเนาะ
เออความบ้านนอกนะบ้านนอกเข้าเมืองพี่น้องเอ้ย
ความบ้านนอก ขึ้นบ่ได้เลื่อนนี่ซ้ำไปช่าง
โอ้ยขึ้นบ่ได้เลื่อนนี่ก็ยังย้านนะ
ตกกระใจ ตกกระใจบางทีหมู่ขึ้นฮอดสิได้ยังยืนเฮ็ดเดเดอยู่ตกใจเด้
เออ อยากหัวเลยได้ตะกี้ค่ะ
เออ จำไปสั่งเนาะ
เฮ้ย บ้านนอกกับเมืองกันแล้วนั่นแหละพี่น้องเอ้ย
ไปอยู่เมืองไทยเคยไปเที่ยวไสแหน่
ไปเที่ยวบ่
อืม
ไปเที่ยวกับบ่ได้มีหยังหลายดอกคำไปกับห้างเซ็นทรัลแล้วก็ โลตัสแล้วก็มาบุญคลองหรือว่าสวนจตุจักรแถวนั้นแหละพี่น้อง
สลุ่มไหม
สวนลุมก็ไปเออสวนลุมก็ไปนั่นแหละสวนลุมก็ไปสองสามเทื่ออันนี้แหละ
ก็จะสลุ่มแหล้วค่ะ
แล้วก็งานวันพ่อธาตุหลวงเอ้ยบ่แม่นธาตุหลวงอันนั้น <laughs> เอ้ยยังก็สนามหลวงเนาะ
เออ
ก็ไปอยู่วันสองเทื่อนี่แหละพี่น้องเลย
ไปอยู่แถวนั้นแหละเนาะแต่ว่า
อยู่แถวนั้นดอก
ถ้าว่าไปเที่ยวทะลอกทะเลเด้อยากไปบ่
ไปเทื่อหนึ่งทะเล
เออเคยไปบ่
เฮ็ดเฮ็ดงานอยู่ลาดย่าเพิ่นพาไปเฒ่าแก่พาไปเบิดห้าน
เออ อืม อืมเป็นอะไรทะเลบ่เคยเห็นข่อยบ่เคยเห็นเด้อพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเพิ่นเคยเห็น
โอ้ยไปก็บ่ได้ไป ไปเห็นเทื่อเดียวนั่นแหละพี่น้อง
เป็นอะไรเนาะ
เออเคยเห็นช่องเทื่อ
อ่า
กะกะงามกะคักอะไรหันไปเลยมานี่เห็นแต่แถวแล้วแหละพี่น้องเลยไปไปลิ้นน้ำตากแดดบ่ายๆเนาะ
<laughs> อืม
ไปหันบ่ได้ไปทะเลแบบบนงามๆหลายดอก
อืม
เขาพาไปไกลๆบางแสนไปเท่านั้นแหละบนอื่นก็บ่เคยไปพี่น้อง
เอออืม อืมบางแสนก็คักแล้วนะคะแนนเคยไปแต่ว่าบ่ได้ไปอ่ะ
คะแนนได้ไปเนาะ ว่าคักอะไรว่าก็ได้
ว่าอาหารทะเลคือสิหลายเนาะแคมทะเล
ลายไปนั่งแถวทรายแถวหาดทรายแถวนั้นแหละพี่น้องเอ้ย
มันรู้สึกว่าม่วนอยู่บ่
ม่วนเสียทีแต่ดำ
อืม <laughs> มันหลอกไหม
<laughs> คนดำ คนดำอยู่แล้วว่าดำโอ้
หลอกคาบไหม
มาดิ มาจากทะเลนี่ซ้ำว่าเฮามาบ้านแล้วไปกรุงเทพใหม่สิแหละความดำค่ะ
แม่นบ่ มันแดดนะหรือว่ามันเค็ม
บ่แล้วมันก็ลอกคราบ บ่ได้แบบอายน้ำมันมานะ ถ้ามันบ่แดดก็แบบอายความร้อนมันมาอายน้ำมันมาก็ดำปื้อๆเขา
เออ อืมข่อยน่ะบ่เคยไปพี่น้องอยากไปอยากไปแต่บ่เคยไปเพราะบ่มีเวลาหยุดเนาะบ่ได้หยุดเจ้เลยบ่ได้พาไปอะ
คนก็ดำอยู่แล้วพี่น้องเอ้ย บ่ได้หยุดอลีนค่ะ ข่อยทำบ่เว้าพอมีอยู่วันหยุดเนาะเขาเฮ็ดงานบนล่าสุดนี่แฮงวันหยุด
อืม มันหยุดยาวไหม
วันหยุดหลายจนบ่มีเงิน
<laughs> หยุดจนบ่มี
เอาเป็นมื้อค่ะแรงเขาให้เป็นมื้อเพิ่นว่า
อืม คันคันแม่นมีโอกาสไปอยากไปเที่ยวไส
อยากไปเที่ยวใช่บ่
อยู่อยู่ประเทศไทยหั่นแหละอยากไปเที่ยวบ่งใด
อยากไปเที่ยวบน แหล่งเขาท่องเที่ยวทะเลบนงามๆนะบนใดอัน
อืม
พัทยาหัวหินนี่ยังไปจักซั่นนะเดี๋ยวนี้นะ
อืม
อยากไปเที่ยวบนแหล่งแหล่งท่องเที่ยวบนเขาบ่เคยไป
เขาไหว้พระเดี๋ยวอยากไปไหว้พระใช่จ้ะ
อยากไปไหว้พระค่ะไปใช้ก็ได้ที่บ่อนบ่อนเขาฮิตๆกันไปนะ
คนละลายไหม
บ่อนคนหลายๆอยากไปเที่ยว
บ่อง บ่องศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์บ่องละลายที่เนาะบ่อง
อยากไปอยากไปที่ไหนอยากไปห้างอยากไปทะเลอยากไปไหว้พระ ไปประเทศไทยอยากไปอะไรพี่น้องเลยถ้ามีโอกาสอยากไปได้จากปีได้สิไหว้ไป
อืม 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 บ้านนี้สิเข้าประเด็นสอกเด็ดเนาะพี่น้อง <laughs> ที่ว่าถามว่าขบขบหักกับอันบ่เคยการรัวจอได้ใช่ <laughs> หัวแอกแอก
อะไรยัง ก็เลยอยากรู้ว่าพี่น้องเอ้ย ขบหักค่ะบ่คือบ่าวจอนเพิ่นกะ
อืมอืมเจอกันใช้ครั้งแรกค่ะนะ
เด้อสิเว้าก่อนเพิ่นมาเฮ็ดงานเพิ่นเฮ็ดงานบ่อนเดียวกับบ่าวลาวแฟนเอื้อยนี่แหละเนาะ เพิ่นเฮ็ดงานบ่อนเดียวกันบัดนี้กะ บ่าวลาวเพิ่นก็เว้าให้ฟังเนาะเว้าให้ฟังว่าเด้มีผู้หนึ่งเด้เพิ่นว่าชื่อจอนอยู่ในร้านคอยหามาเฮ็ดงานตำลังเพิ่นเพิ่นว่า เพิ่นก็โสดได้เพิ่น <laughs> ผู้เจ้าเพิ่นอยู่ทางพี่น้องแต่ก็โสดได้พุ่นน่ะจักมือโสดอะไรบ่ข่อยก็ว่าโสดมากคือบ่ค่อยมีนะคนโสดน่ะแล้วก็อีกอย่างว่าว่ายันเขาบ่สนใจข่อยนะ
บ่อันเป็นคนแรกที่คุยหรือว่าเป็นคนแรกที่รู้จักเลยบ่
นะแบบว่า คนแรกที่คุยที่ฮู้จักเลยปกตินี่สิบ่ได้เคยแบบคุยกับผู้ใดพี่น้อง แต่แบบว่าก็มีอยู่คนเฮ็ดงานนำกันแบบมาแบบอยากจีบเฮาแต่เฮาก็แบบถ้าเฮาบ่มักเฮาก็เซยๆเด้พี่น้องเซยๆแม่น
บ่แม่นเนื้อคู่เลย
วันนี้ก็เพิ่นก็เลยชวน <laughs> เพิ่น
<laughs>
บ่าวลาวเพิ่นก็เลยว่าไปบ่เพิ่นน่ะสิไปของสารเนาะเพิ่นน่ะ ไปบ่เพิ่นน่ะสิไปของไปของสารเลิกงานซุมข่อยนี่สิเลิกงานก่อนเนาะ
เพิ่นจำแม่นแท้ใด
จำแม่น
<laughs>
<laughs> จำได้ทุกอย่างเพิ่นก็ข่อยกับเอื้อยก็เลิกงานก่อนแต่บ่าวลาวน่ะกับเพิ่นน่ะยังบ่ได้เลิกงานเพิ่นก็เลยว่ามื้ออื่นเนาะสมมุติว่ามื้อนี้เว้ากันเพิ่นว่ามื้ออื่นไปบ่เลิกงานตอนแลงเนาะสิลองชวนบ่าวจอนลองเบิ่งเพิ่นว่าถ้าคะแนนเพิ่นสิไปเพิ่นว่า สองเอื้อยน้องนี่ก็ไปเลยไปตะกี้มักไปซื้อเครื่องอยู่ของสารเนาะ
อืมแม่นอยู่เนาะ
มักไปซื้อมักไปของสารค่ะตะกี้โอ้ไปดูดู
บ่แม่นว่า บ่ได้หยังก็ไปมักขึ้นเรือไปลิ้น
ไป แม่นขี่เรืออันส้มแม่น้ำไป
<laughs> บรรยากาศยามแลงมันแห้งเย็นเนาะแถวนั้นเนาะ
ตอนเลิกงานตอนแรงๆเนาะ
อืม
วันนี้ไปซุมเฮากะสองคนกะไปท่าอยู่อันท่าเรือของท่าเรือสีพญาเนาะ
อืม
อยู่ฝั่งอันนี้นะ วันนี้ไปกะยืนท่าซุเพิ่นในหันพี่น้อง ข่อยก็คิดว่าโอ้ยเขาคือสิบ่มาดอกนะเออลืมเว้าอันหนึ่ง ตอนนั้นก็ปกติก็บ่ค่อยได้แต่งหน้าแต่งตาเนาะ
<laughs>
มื้อนั้นก็สาวจ้อยเสียงน้อยได้ ตอนตอนนั้นเพิ่นก็เฮ็ดงานนำกันกับอันนี้เนาะ เพิ่นก็แต่งหน้าเขียนคิ้วจัดเต็มให้มือไปมื้อนั้นพี่น้อง ได้ยินข่าวว่าผู้บ่าวสิมา ได้ยินข่าวว่าผู้บ่าวสิมาเพิ่นก็แต่งเขียนคิ้วให้ข่อยข่อยก็ปกติแต่งหน้าบ่เป็นยังบ่ได้เคยแต่งหน้าทาอยู่แป้งธรรมดาแต่บ่ได้เขียนคิ้วเขียนหยังเนาะ พอไปมันได้ไปถ่ายท่าเรือก็คิดว่าสิบ่มาเนาะ มันได้เฮ็ดนั่นซุเพิ่นเลิกงานซุเพิ่นก็มา แนมไปเบิ่งครั้งแรกก็แบบเขินอายนะปกติบ่ได้เคยเป็นนะนี่แบบ <laughs> อยากกลัวว่าอะไรอยากกลัวเจ้าของแนมเบิ่งครั้งแรกแบบว่าอายบ่กล้าแนมหน้านะพี่น้องแบบเขินนะแบบโอ๊ย
เห็นแล้วปิ้งเลยบ่
บ่แนมไปเลยเออปิ๊กแบบ <laughs> อย่าว่าน้ำเน่าเด้อพี่น้องแบบว่า ปกติ
ขำๆเนาะเราให้กันฟัง
ปกติค่ะบ่ก็เซยๆเห็นคนอื่นอันนี้แบบเห็นแล้วก็แบบว่ามันแตกต่างเลยนะแบบว่าปิ้งเลยนะแบบว่า
<laughs>
เพิ่นก็พอเพิ่นก็ย่างมาใกล้ๆก็แบบว่าบ่กล้าสิจ้องหน้าบ่กล้าสิแนมนะพี่น้องแบบ เวลาแบบ อายเป็นหยังมันอายนะ แล้วก็ซั่นแหละไปคงซานนำกัน เพิ่นก็คือว่า
สรุปแล้วอันรู้จักกันครั้งแรกอยู่ของสาร
ของซานท่าเรือ
ท่าเรือของสารพี่น้อง
ท่าเรือสีพระยาแล้วก็ข้ามของซานข้ามไปของซานนำกัน
อืม
อันแหละเพิ่นก็ขอเบอร์กันรู้จักกันหั่นแหละพี่น้องเอ้ย
อืม แต่หันมาจนมาฮอดมื้อนี้จักปี
ห้าปีไป
จักกันเลยจักปีจังแต่งงานกันสองปีบ่
จักเท่าใดลืมแหละนะคะ
อืม
รู้จักกันเท่าใดหัดบ่เฮิงปานใดพี่น้องเอ้ยแล้วก็แต่งงาน
อืม
อู้บ่ฮอดสองปีแล้วรู้จักกัน
ตั้งแต่มานี่ก็ห้าปีเนาะ
แต่งงานมานี่ก็จักปีแล้ว นับเอาตั้งแต่แต่งงานเด้อ โอ้แต่งงานมานี่ก็
สี่ปีหรือว่าจะห้าปีแล้วบ่จัก
สิ เข้าปีสามปีแล้วแต่งงาน
บ่อ่า
สามปีแล้ว
ก็จนมาฮอดมานี่เห็นไหม
แม่น
แล้วก็นี่เด้กำลังสร้างเฮือนนำกันเนาะพี่น้องก็ประมาณนี้แหละชีวิตเพิ่นก็ได้
ก็ สร้างนำกันนี่แหละ
ชีวิตคนผมหักครั้งแรกแล้วเพิ่นเห็นงานครั้งแรกเพิ่นนั่งรถยังไปวันนี้เพิ่นก็หลังจากกันที่ว่านั่งรถมาเห็นหยังเรียบร้อยก็มีบัตรมีเบอร์กันเบิดทุกคนมานี่เนาะ
นั่นแหละรถเมาน่ะคือแบบไปครั้งแรกอีหลีแล้วก็ไปอยู่กรุงเทพได้ปีหนึ่งก็มาเฮ็ดบัตรถูกกฎหมายเบิดบัดนี้มีครบทุกอย่างบัตรแรงงานบัตรหยัง
ครั้งแรกเธอเดียวเท่านั้นแหละ อืม อืม แม่น
ตะกี้หาครั้งแรกอันนั้นแหละไปขึ้นเทือน
ก็ประมาณนั้นแหละจน แต่ละคนเนาะ
แม่น
ก็แต่ก็มันก็ทุกอย่างแหละเนาะทุกอย่างแล้วก็พากันไปโรงเรียนก็บ่ได้เข้าอย่างข่อยนี่ก็ปห้าพออ่านปูปูปลาได้
ลำบากอะไรตะกี้ แม่น พออ่านออกเขียนได้ซื่อๆ
อืมไปก็แต่เก่าภาษาไทยก็ศึกษาทีละหน่อยอ่านบ่เป็นต้องศึกษาไป
แม่น
ศึกษาไปเวลาเพิ่นเขียนหนังสือพิมพ์เนาะเขามาส่งซุมื้อ
มักมักอ่านเบิ่งในหนังสือพิมพ์
แล้วก็เบิ่ง มักเบิ่ง มักอ่านก็เลยแบบ เฮาบ่ฮู้เบิดแต่เฮาก็ยังฮู้นะว่าเขา
แม่นแม่น
เพิ่นเขียนมานี่อ่านว่าแนวใดบางเทื่อเฮาก็บ่ฮู้
แม่น
อืมประมาณนี้แหละพี่พี่น้องชีวิตอันเฉพาะก็ได้เนาะแล้วก็จนมาอยู่บ้านช่วงอัน
อยู่บ้าน
โรคระบาดเนาะเพราะว่างานก็หยุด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 ว่าง่ายๆก็เงินที่เช่าห้องก็บ่มีเงินกินข้าวบ่มีว่า
แม่น อยู่กะบ่มีเงิน
เพิ่นเอารายวันว่าเฒ่าแก่เพิ่นหยุดดูดู
เราแบบว่าเราอยากไปเที่ยวมื้อใดก็ไปนะพี่น้องแบบ
อืมเฮาเพิ่นลำบากได้ปะเนี่ย
เรามื้อบางทีหาอาทิตย์หนึ่งเฮ็ดงานห้ามื้อบ้างสี่มื้อบ้างแล้วแต่พี่น้องเอ้ย
เพิ่นมื้อละสามร้อยแม่นบ่
มื้อละมื้อละสามร้อยห้าสิบ
เออ
อัน
มันก็
นี้
กุ้มอยู่กุ้มกินเนาะก็เลยมา
แม่น
พักเซาอยู่บ้านก่อนถ้าแบบสถานการณ์ดีๆหรือว่าได้ดีๆจะค่อยว่ากันใหม่เนาะพี่น้อง
แม่น แม่นก็ประมาณนี้แหละ
โอเคแหละพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะก็ขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ล่วงหน้าที่เข้ามาเบิ่งที่เข้ามาชมแล้วก็เข้ามาติดตามให้กำลังใจช่องสะพรหอยาแล้วก็ช่องสาราสวรรค์เนาะสำหรับคลิปนี้ก็ ไปแล้วพี่น้อง
สบายดีสวัสดีพี่น้อง
สวัสดีสวัสดีไปแล้วเด้อบ๊ายบาย